สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก ในวันนี้ครูก็จะมาทำคลิปนะคะสำหรับคลิปในเรื่องเกี่ยวกับการวางไพ่แบบ Celtic Cross นะคะซึ่งก็คือใน playlist ของครูจะใช้ชื่อว่า 78 Tarot in Celtic Cross นะคะครูได้ทำค้างไว้ที่ไพ่พระสังฆราชในวันนี้ก็จะมาเป็นไพ่ชุด The Lover ไม่ใช่ชุดเป็นไพ่ The Lover นะคะก็เป็น The Lover in Celtic Cross นะคะก็มาดูกันว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยถ้าเกิดว่า The Lover ไปอยู่จะเป็นยังไงโดยปกติเนี่ย ขอโทษค่ะเสียงจะหายเป็นระยะระยะนะ โดยปกติเนี่ย The Lover มันจะแปลว่าเป็นการตัดสินใจใช่ไหมคะคือดังนั้นถ้าเกิดว่า The Lover เนี่ยถ้าเขามาอยู่ในตำแหน่งที่1นะคะทุกคนต้องทราบตำแหน่ง Celtic Cross อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าตำแหน่งที่1ข้างใน2เนี่ยวางตะแคง3ข้างบน4ข้างๆ5ข้างล่าง6ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเวลาอ่านจะไปอยู่ข้างบนแต่ด้วยความที่ว่าครูวางตรงนี้เป็นเพราะว่ามันจะได้เห็นเป็นกากบาทเซลติกนะคะกากบาทเซลติกจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมคะแล้วก็7 8 9 10ด้านข้าง ดังนั้นถ้าเกิดว่า The Lover มาตั้งอยู่ในตำแหน่งที่1นั่นก็คือหมายถึงว่าเจ้าชะตาน่าจะมีเรื่องที่กำลังคิด ตัดสินใจอยู่ว่าอนาคตเราจะเป็นไปในทิศทางใด ส่วนในตำแหน่งที่2ถ้าเกิดว่ามาอยู่ในตำแหน่งที่2นะตรงนี้นะคะมันก็จะสื่อในลักษณะตรงที่ว่าคนรอบข้างอาจจะมีเรื่องมาให้เราตัดสินใจหรือมันเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเราอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งซึ่ง อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ เราต้องมาตัดสินใจว่าแบบเราจะคบเขาดีหรือไม่คบเขาดีเพราะปกตินะคะไพ่ The Lover เนี่ยเราจะใช้ในลักษณะตรงที่ว่า มันเป็นการตัดสินใจอย่างเช่นว่า เราตัดสินใจว่าแบบเราจะทำงานนี้ดีหรือไม่ทำงานนี้ดีเลือกที่จะเป็นเจ้าของกิจการหรือเลือกที่จะเป็นพนักงานบริษัทเช่นถ้าเกิดว่า มีเรื่องความรักเข้ามาก็อาจจะตัดสินใจว่าเราจีบเขาดีไหมนะหรือไม่จีบดีหรือจะเป็นโสดดีหรือจะคบกับใครดีอะไรอย่างนั้นดังนั้นเวลาในตำแหน่งที่2เนี่ยเวลามันมีสถานการณ์ที่เข้ามาชนในตำแหน่งที่2เนี่ยในส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะตรงที่มันเป็นเรื่องที่คนรอบข้างทำมาแล้วก็มากระทบตัวเราแล้วก็เลยทำให้เราคิดว่าจะเป็นยังไงแต่โดยส่วนใหญ่นะคะมันชีวิตในช่วงในลักษณะตรงที่ว่าได้ไพ่ The Lover ส่วนใหญ่จะมีการตัดสินใจหลายๆอย่างเข้ามา ถ้าเกิดว่า The Lover มาอยู่ในตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่3เนี่ยเป็นตำแหน่งพ่อแม่หรือว่าเจ้านายนั่นก็คือแบบหมายถึงว่าพ่อแม่กับเจ้านายก็จะมี มีทางให้เราเลือกอะเหมือนกับมีทางให้เราคิดว่าทางเนี้ยเธอเลือกที่จะไปซ้ายหรือไปขวาหรืออะไรประมาณอย่างนี้แต่บางทีในบางครั้งเนี่ยผู้ใหญ่เขาก็คิดทางมาแล้วอะเหมือนคิดทางมาให้เราแล้วแต่บางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากเดินทางนั้นก็มีก็อาจจะเป็นในเรื่องตรงที่ว่าเราจะต้องตัดสินใจคุยกับผู้ใหญ่ว่าเรามีแนวทางไปทางไหนนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่ในตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4จะเป็นตำแหน่งของคู่ใช่ไหมคะถ้าเกิด ในการอ่าน Celtic Cross ซึ่งเป็นพื้นฐานดวงนะก็จะเป็นเรื่องคู่มันก็อย่างที่บอกมันจะเป็นอารมณ์ในลักษณะตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพื้นฐานดวงคู่ก็จะมีความต่างในเรื่องเกี่ยวกับพื้นเพพื้นฐานวัฒนธรรมศาสนาบางทีก็เป็นคนต่างชาติก็ได้เหมือนกันหรือถ้าเป็นเหตุการณ์จรปีมันก็หมายถึงว่าเรากำลังเริ่มคิดแล้วว่าแบบคืออย่างลูกค้าครูบางคนได้ The Lover เขาก็อยากมีแฟนอย่างนี้ก็ได้ก็เริ่มคิดแบบจะมีแฟนดีไหมคือในผู้หญิงบางคนถ้าแบบอายุ30กว่าเขาก็จะมีโหมดอารมณ์คิดว่าแบบเราจะมีแฟนดีไหมหรือเราจะเป็นโสดดีอะไรเงี้ยซึ่งก็เคยเจอลูกค้าที่แบบมาดูดวงแล้วได้ The Lover เนี่ย The Lover บางทีมันไม่ได้แปลว่าจะมีแฟนนะมันแปลได้เหมือนกันอย่างที่เจอหลายๆคนน่ะก็จะเป็นลักษณะว่าโสดดีไหมนะหรือว่า เราจะลองให้โอกาสตัวเองมีแฟนอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่5มันก็หมายถึงบริวารนะคะบริวารในที่นี้ก็คือแบบ หมายถึงบริวารเนี่ยอาจจะแบบไม่คิดอะไรเองเลยหยิบยื่นการตัดสินใจทั้งหมดให้กับเราคือเรียกง่ายแบบเหมือนกับเขาไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรด้วยตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าเกิดตำแหน่งที่6อยู่ในตำแหน่งที่6เนี่ยซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาเราอ่านไพ่จริงๆเราจะเอา6กับ3คู่กันมันก็จะเป็นลักษณะตรงที่บอกว่าเป็นการตัดสินใจในเรื่องอะไรแล้วผลออกมายังไงแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดแบบใครถามว่าทำไมต้องปิดอย่างนี้เรารู้กันอยู่เนาะเรารู้กันอยู่ว่าภาพ The Lover เป็นยังไงเราทราบกันดังนั้นครูก็จะต้องมีการปิดไว้นิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวบางคนอาจจะแบบว่าไหนบอกว่าจะตัดชุดให้ไงกำลังหาชุดให้เขาอยู่นะคะกำลังหาชุดให้2หนุ่มสาวนี่อยู่เป็นเพราะว่า2หนุ่มสาวเนี่ยมันจะอยู่ทั้งไพ่ The Lover นะคะสองหนุ่มสาวที่เราปรากฏเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยจะอยู่ในไพ่ The Lover แล้วก็ The Devil ใช่ไหมคะ ก็ดีเหมือนกันเนาะเดี๋ยวลองดีไซน์ชุดดูนะคะเอาละค่ะก็เป็นว่าในอนาคตเนี่ย ก็อาจจะมีข่าวทางไกลมาอย่างเช่นข่าวจากต่างประเทศหรือมีคน ยื่นเรื่องหรือมีอนาคตมันมีเรื่องอะไรจากทางไกลที่เราจะต้องตัดสินใจก็ได้เหมือนกันหรือใช้ในลักษณะตรงที่ว่า จะมีรักทางไกลมาถึงก็ได้นะคะหรือมีโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการงานมาก็ได้เช่นกันหรือถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์จรปีก็อย่างที่แปลไปก็คือหมายถึงว่าเรามีเรื่องจะตัดสินใจแต่เรื่องที่จะตัดสินใจเป็นเรื่องอะไรเราต้องดูไพ่ข้างๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ตำแหน่งที่ 7 มันเป็นตำแหน่งของปัญหา คือดังนั้นถ้าเกิดมีปัญหามันหมายถึงว่า The Lover มันแปลว่าหุ้นส่วนได้ด้วย นั่นก็คือหมายถึงหุ้นส่วนคู่คิดเราอาจจะทำปัญหาให้กับเราก็ได้ หรือปัญหามาจากต่างแดน มาจากสภาพแวดล้อมรอบข้างก็ได้เหมือนกัน ตำแหน่งที่ 8 คนรอบข้าง นั่นก็คือหมายถึงว่าคนรอบข้างเขาก็มองว่าเรานิสัยค่อนข้างน่ารัก แล้วในขณะเดียวกันมันเป็นลักษณะกระทบซึ่งกันและกัน หมายถึงแบบเรา nice กับคนรอบข้าง คนรอบข้างก็ nice กับเรา ตำแหน่งที่ 9 ลึกๆ ลึกๆ กลัวอะไรคะ ก็อาจจะเป็นในลักษณะของความกลัวก็ได้ หรือเป็นในลักษณะของความคิดปรารถนาอะไรก็ได้ คือมันเป็นได้ทั้งในลักษณะตรงที่ว่า กลัวที่ จะมีความรัก ก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็อยากมีความรัก ถ้าเกิดบางนี้อย่างนี้บางคนแบบอาจจะรู้สึกแปลก คือบางคนเนี่ยกลัวที่อยากจะมีความรักเป็นเพราะว่าเหมือนหลายๆคู่เขาไม่ดีใช่ไหม ได้ยินได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกกลัว แต่บางทีก็อยากมีประมาณคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า แต่ถามบอกว่า The Lover เนี่ยถ้าอยู่ตำแหน่งที่ 9 เนี่ย มันใช้แปลเป็นอย่างอื่นได้ไหม มันใช้แปลเป็นในลักษณะตรงที่เป็นความคาดหวังก็ได้นะคะ คือแบบเหมือนกับว่าในบางครั้งในบางเรื่องถ้าเราดูเป็นเหตุการณ์ปีอย่างเงี้ย มันสามารถใช้อ่านได้ง่ายได้ในแง่ตรงที่ว่าในบางคนน่ะมีความรู้สึกว่าเรื่องตรงเนี้ยเราไม่อยากคิดเราไม่อยากตัดสินใจอะไรเลย คือแบบเหมือนกับโยนให้คนรอบข้างคิดตัดสินใจไปเลยแล้วกัน อันนี้มันเป็นความคิดลึกๆนะ แต่พอในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ลงมือทำ หรือมันแปลได้อีกในนึงเวลาอยู่ในตำแหน่งที่ 9 อย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นในลักษณะตรงที่แบบเขาคิดเอาไว้ว่าขอให้การตัดสินใจเนี้ยของฉันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องก็ได้นะคะ ทีนี้ The Lover พอมาอยู่ในตำแหน่งที่ 10 มันก็เป็นการบ่งบอกว่าในชีวิตช่วงนี้มันจะมีหลายๆเรื่องประเดประดังเข้ามาให้เราคิดให้เราตัดสินใจให้เราแก้ไข แต่ The Lover เนี่ยมันเป็นการยืนยันไว้อย่างหนึ่งว่าเวลาเราคิดเราตัดสินใจอะไรเนี่ยมันเป็นการคิดเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง อันนี้ก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าเกิดว่า The Lover มันหัวกลับใช่ไหมคะ ถ้า The Lover หัวกลับเนี่ยเราอาจจะจำง่ายๆไว้ก่อนว่าการคิดการตัดสินใจครั้งนี้ มันอาจจะยังไม่ถูกต้อง เราอาจจะต้องคิดหลายๆรอบ แล้วเราอาจจะต้องมีการ research ข้อมูล ถ้าเกิดสมมติเราจะลงทุน เราอาจจะต้องมีการ research ข้อมูล research ตลาดนะคะ หรือ ถามคนที่เขามีประสบการณ์ในเรื่องตรงนี้ว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วจะทำอะไรยังไงนะคะ ก็หวังว่า ในคลิปนี้นะคะ ก็จะได้ความรู้กันกลับไปนะคะ ก็จะค่อยๆทยอยลงคลิปให้นะคะ เพราะว่าเสียงมาแล้ว แต่ยังมาแบบบูบี้บูบี้นะคะ ก็อาจจะต้องทนฟังเสียงที่มันเครือๆอย่างนี้ไปหน่อยนะคะ ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงได้ความรู้ไปนะคะสำหรับ The Lover in Celtic Cross นะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็มากดติดตามก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจของคนทำงาน แน่นอนแล้วครูก็ต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ มาติดตามแล้วก็มาเป็นสมาชิก บางคนเป็นสมาชิกแล้วก็มาสมัครเรียน ก็ครูขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะสำหรับ การติดตามการเป็นสมาชิก ซึ่งก็เป็นการให้กำลังใจนะคะ ขอขอบคุณที่สนับสนุนอย่างมากนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ Celtic Cross ในไพ่ The Lover นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ